วันนี้เราจะมาเล่นเกม Mario กันนะคะ เรามาดู reaction กัน อันนี้เป็นเกมที่คุ้นเคยนะคะ นี่ ไปเลย อุ้ยนี่เล่นมานานมากแล้วตั้งสิบปีอะ ยี่สิบกว่าปีมั้ง นี่เสียงที่คุ้นเคย ตึ๊ก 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 ไป ไอ้เหี้ย อิชอิชแม่มืออาชีพจ้ะ มามาอาจ้าไปเลยจ้าคุณมาริโอ ไอ้เหยียบไอ้เหยียบอีหานี่ก่อนเออมา อีโดด โดนแล้วอีห่าโดนลดอายุแล้วว่ามัน speed ยังไงลืมนี่ เอาอีเหี้ยมา ทางไหนเอาเห็ดมาก่อนเอาเห็ดเราไปเก็บดาวข้างบนก่อนดีกว่าเฮ้ยชะ ไอ้เจ้า อีเชี่ยมาแล้วไอ้หนึ่งดอกเต่ามาเต่าโดดก้านคอเต่าเตะเต่าเอ้ ไม่ไปมันไม่ไปมันกดไม่ไปอะเอามันกดไม่ไปเอาลดเลย อีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยี่ยนี่มีอะไรไม่อ้าว อ้าวตายแล้ว ตายอ่ะ เหลืออีกสองตัว มา ต่อมันต่อให้มันต่อให้ นี่ นี่ มาเหยียบเต่าแล้วนี่มาเหยียบเต่านี่นี่นี่มี step เว้ยมี step นี่เอามาริโอเอาอะไรก่อนเอาดาวก่อน ไปไปไอ้จ้า อีกแล้ว หลอยอ่ะยาวไปครับเหลือสุดท้ายแล้ว ไม่ไปถึงไหนเลยว่ะ ไม่ได้เล่นนานมากเกมนี้ก็เลยไม่แน่ใจว่ามัน เอาแบบเอาแบบไม่เหยียบอะไรเลยนะเอาแบบเอาแบบไม่เหยียบอะไรเลยเอาแบบเออมึงขึ้นไปมึงขึ้นไปเลยมึงขึ้นไปไอ้ยีนี่นี่นี่เนี่ยนี่นี่ไอ้ไอ้จ้า โดดโดดไอ้เหี้ยมาแล้วไอ้จ้า ตายหมดเลยอ่ะ game over เลยอ่ะโอ้ย แย่จัง